เห็นอะไรไหมครับ อีเวนต์ stage เดือนพฤศจิกายนนะ ผมก็แจ๋วมากๆเลยนะ หลังจากรีไอ stage วิ่งใหม่นะ ก็ถือว่าแจกหนักเหมือนเดิมนะครับผมก็ทางตัวเกมก็ แจก 5 กาชาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็คัดลอกใส่ก็ได้นะ จากเพจ LINE Rangers Thailand นะ ผมก็เห็นเขาแจกนะครับ ผมก็เลยมาบอกข่าวสารให้นะครับผม ผมเปิดหน้านี้ทำไมนะ ก็มาดูนะว่า stage พิเศษเนี่ยเขามีกำหนดการอะไรมั่งนะ ก็วันนี้นะเอ้ยเมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน4 ทุ่มนะ เมื่อคืน4 ทุ่มถึงวันที่ 21 นะ ก็เป็น ลูกแก้วเหรียญนะ ก็อันนี้ก็จะได้ถ้าเกิดครบ ลูกแก้วครบเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมให้ดูด้วยกัน แล้วก็วัน รีจากวันที่ 21 นะ ถึง 29 ก็เป็นขนนกนะ ด่านขนนกก็ถือว่าดีมากๆนะ ไอ เล่นครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้ 5 ครั้งนะ ไอด่านหนึ่งอะ ก็รีได้นะ รีขนนกได้นะ ผมจะเก็บนะครับ เพราะว่า ปลายเดือน พฤศจิกาเนี่ยก็เป็น stage วิ่งนะ ก็มี collabo มาด้วยนะ ก็ถือว่าเป็น ตัวนี้แน่นอนนะครับผมต่อมาก็มาพร้อมๆกันเลยนะครับ วันที่ 13 นะครับ ถึง 29 นะ อันนี้ก็จะระยะเวลานานกว่าอันแรกหน่อยนะครับ ก็ เป็นเหมือนว่า แจก Ranger แจกไอ้พวกกบดาวเลียวนานะครับผมก็ คุ้มนะ เรามาดู ภารกิจนะครับว่าถ้าเกิดเราสะสมลูกแก้วหรือเหรียญอะไรครบแล้วมันจะได้อะไรบ้างนะ ก็มีตามนี้เลยนะครับ ลูกแก้วเหรียญ10 อันก็ได้ 5 ขนนกนะครับ ไปตีใน PVP นะ ผมก็ได้ทำการสะสมไป 6 อันแล้วนะครับ ผมก็ถ้าเกิดได้ 20 อันนั้นก็ได้กบดาว เอ้ยกบ8ดาวเลียวนานะครับผมธรรมดานะ ถ้าเกิดเป็นลูกแก้ว Ranger ที่ผมขึ้นเวลาไว้ให้นะ เวลามา ไอ้ด่านสีเขียวนะ ลูกแก้ว Ranger ถ้าเกิดครบ 40 อันก็ได้ 20 ขนนกนะ ไปใน PVP นะครับ ผมก็สะสม 80 อันนะ อันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับผมคือไฮไลท์ของอันนี้เลยนะ 80 อันได้กบ ดำลีโอนาดนะครับ ผมก็ถือว่าแจ๋วมากเลยนะ ผมก็จะทำการสะสมให้ครบไปที่สุดนะครับ ผมก็ทำการรีด่าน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 ไปเรื่อยๆนะ PVP 100 ก็ต้องสำคัญมากๆเลยนะครับ ผมก็ stage วิ่งผมวิ่งได้ที่อะไรนะผมจะขึ้นให้ดู นี่นะ ก็ได้ลำดับที่ 5,000 กว่าๆก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ อ่ะผมรับของหมดแล้วนะ มาดูที่ PVP นะครับ อ่ะเรามาเล่น PVP กันสักหน่อยดีกว่า มา เกมแรกนะครับ ตัวเขาเป็น damage น้ำค่อนข้างจะเยอะนะผมก็น่าจะสบายหน่อยนะครับ ก็ผมมีตัว damage ไม้เยอะนะ5ตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ6ตัว เยอะเลยนะครับ damage ไม้ผมก็นิ่มๆเลยนะทีมนี้ อ่ะเขามีดูริยาแม็กใช่ไหม ก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ตัวบินผมเหนือกว่าอยู่แล้วครับ ทีมล่างผมก็ได้เปรียบกว่านะเวลผมก็ได้เปรียบนะครับ พรุ่งนี้นะผมจะทำการไต่ขึ้น master นะ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมพรุ่งนี้นะครับผมรอดูคลิปเลยนะ ผมว่าจะไต่ขึ้นเป็น master 3นะครับ อ่ะทีมนี้ผมว่าไหวนะ เดี๋ยวเราเอาตัวบินออกนะครับเขามีธาตุแสงเหรอ เขามี ธาตุแสง เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะครับ ก็มีเป็นตัวบอสใช่ไหมบอสปราบผี น้ำค่อนข้างจะเยอะนะ โอ้โหตีกันรัวๆเลยนะ เดี๋ยวเรามา เจอทีมนี้หน่อยนะ ผมไม่ออกนะ เผื่อ บอสปราบผีเขาไม่ค่อยเก่งนะครับเจอบอสก่อนนะเผื่อนะ บอสอ่อนนะครับก็สบายอยู่นะ เอาบอสอ่อนดูยังไงนะมันจะ ปล่อยตัวนะผมว่าเนี่ยปล่อยตัวแล้วก็ใช้พายุเนี่ยแบบ ใช้พวก item ก่อนนะบอท ค่อนข้างที่จะอ่อนนะถ้าเกิดบอทเจอบอทประเภทนี้นะ ก็ดีเลยนะครับ ไม่ต้องใช้โล่นะ ว่า damage ผมจัดจ้านอยู่แล้วครับตัวก็ถึกอยู่แล้วครับ แถมมีโคโลโลด้วยนะผมเกือบตันนะครับโคโลโลผม ก็จะปั้นเป็น max นะทีมผมก็เน้น damage ไม้นะครับ ทีมนี้สบายๆนะ stage วิ่งรอบหน้านี่ผมชิวๆเลยนะครับเพราะผมมีธาตุไม้เยอะไงแล้วเป็นธาตุน้ำเนี่ย ผมจะเอาประมาณสัก 5,000 นะแต้ม ทีมนี้ก็ได้อยู่นะ มาดูกันนะครับว่าชนะรัวๆหรือเปล่านะ กดคูณไปเลยครับ อันนี้บอทน่าจะโหดนะ ดูการปล่อยตัวของ ฝั่งโน้นนะครับ ค่อนข้างจะปล่อยตัว เยอะอยู่นะ บอท มันจะปล่อยตัวเยอะนะครับมันเหมือนว่ามันโกงแร่นะ บอทนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งเราฝั่งเขานะครับ ถ้าเกิดบอทโหดนี่ก็แบบมันจะปล่อยตัวทีๆเลยนะแบบเร็วมาก อันนี้ผมเจอบอทโหดนะ ผมก็จะน่าจะไหวอยู่นะครับ ไหวครับ ตัวบินผมจะตีป้อมแตกแล้วนะ แต่ภาคพื้นเขาโหดมากนะเขาจะดันมาหาผมสุดแล้วนะ อุ้ยบอสปราบผีเขาเอาเรื่องอยู่แล้วนะ แต่ตัวบินผมบินเร็วมากครับ เอาไหวนะครับตัวบินผมตีแตกแล้วนะ นิ่มๆครับ ก็พยายามสะสมกบอยู่นะครับจะปั้น เป็นเซลลี่แม่มดนะครับก็จะพยายามปั้นให้ได้นะ โอ้ทีเมื่อกี้น่าเล่นมากเลย แล้วครับ หาต่อไปนะครับ อันนี้ไม่มีธาตุ3ตัว4ตัว อ่ะไหวนะมีแค่ธาตุไฟไทกะ สบายสบายครับทีมนี้ เขาไม่มีตัวการบินนะ นิ่มๆเลยครับผม ก็มาดูของบอทนะครับว่าบอทโหดหรือบอทเก่งนะ คูณ2ไปเลยครับ ไทกะไม่น่าจะ มีผลอะไรมากนะ แชร์ไปก่อนครับกันก่อนครับเผื่อบอทโหดนะ อ่ะทีมนี้สบายๆครับ ตัวเขาไม่ค่อนข้างไม่มีแร่แบบไม่มีธาตุนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทีมนั้นทีมผมก็สบายเลยนะเพราะว่ามัน ถ้าเกิดไม่มีธาตุแล้วมาเจอมีธาตุนะ damage ของ มันจะคูณ2นะของมีธาตุมันจะคูณ2นะครับไอตัวที่ไม่มีธาตุก็จะรับ damage ไปเต็มๆเลยนะครับ ก็ถ้าเจอทีมอย่างเมื่อกี้ก็แนะนำให้เล่นเลยนะครับผม หาทีมนะครับ ตาสุดท้าย อ่ะทีมนี้ไหวไหมเนี่ย มีเห็ดพิษเหรอ คอมโบมี2ตัวนะ เรนเจอร์ ตัดแรกมี2เอาไหวนะผมว่า มาดูกันครับ เดือนหน้าก็ collabo นะครับผมแนะนำให้เก็บตั๋วนะครับย้ำนะ เก็บตั๋ว ส่วน ruby ก็เอาไปเปิดเกียร์นะครับเป็นเทคนิคนะ ใช้เทคนิคผมนี่ทีม full แน่นอนครับเหมือนผมครับสายฟรีครับเกือบปีนะ ก็ถือว่าโหดนะครับ โหอันนี้เจอบทโหดนะ สู้ไม่ได้เลยวะ พัดไปก่อนเลยวะ อุ้ยแข็งโป๊กเลยวะทีมนะ ยากนะครับ เจอพัดกลับละจบแล้วครับ น่าจะแพ้นะครับทีมนี้ สู้ไม่ได้เลยอะดูดิ โอ้โห เวลด้วยนะผมลืมดูเวลเขานะครับเวลเขาเยอะนะครับ เกี่ยวนะเวลก็เกี่ยวนะครับมันช่วยเรื่องแร่นะครับเวล แพ้เลย ไม่เป็นไรครับขึ้นไป2มาได้ก็ดีใจแล้วนะ มาดูกบกันหน่อยดีกว่าว่าผมมีกี่ตัวแล้วนะ กบดำผมมี3ตัวนะขาดอีก6ตัวนะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกระดานแร่นะครับ กระดานลีโอนาร์ดเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะ การปั้นเคโรโลนะครับก็เป็นทีมผมก็มีแม็ก4ตัวนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ